บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนจะมาเลยพุ่นเลยพุ่นก็เหล่มาเลยพุ่น
ส่งมา อืม ส่งมาใส่เร็วอยากร้อนนะ อืมอยู่จ้ะ เอ้า
ลาน้อยบ่ดอกมาว่าลาน้อยนะ
บ่นะ
<laughs> เฝ้าเพื่อนว่าลาน้อยนะว้ายบ่เห็นหน้าเห็นหนวดเลย เออมุมกว้างอยู่อืม
มังกรเอออะไรนะ
วิธีบ้านกล้าเด้อทุกคนเลย
มันยังมีเปิดเออมันยังมีกล้ามค่ะ
เอ้าเจ้าคือโค้งนี่บัดนี้ มันเรียกอะไรเกียร์น้ำหลังบ่
เออ
อืม
เออ
ตัวใดเขาเหยียบมันถมแล้วก็เรียกไปเนาะ
เอาไม้กวาด ถมไปเลยก็ได้ เขายอดแล้วอะ
อืม
ยอดแล้วถมมาเหยียบมันถมแล้ว
เขาเหยียบถมไปน้ำก็ได้เนาะ ห้อนเอาก็ดอกก็เรีย
มื้อเช้าเจ๊ก
อืม
เอาจะมาฮอดเสื้อเช้าเนี่ยมา
มาห้อนนี่แหละ
ฮะฮอดหน้าค่ะไม่พอนี่
มาหอดเทียงไม่พอเนี่ยครับ
ไถหน้านะ
บ่นิดน้อยไทย กูเรียนไทยให้ผมมาก่อน สิบโมงเนี่ยออกมาก็ได้ขับเสื้อผ้าย่างออกมา เดี๋ยวเห็นเต็มอยู่หื้อคนหยอดเขาบ่วะ เลยเอาช่วง
ทุเรียนบ่ไถเนาะมันขึ้นบ่
ช่วงบ่ายวันแล้วสิไป กูเรียนกับพี่อ้ายเพิ่น
อืมบักจุนไม่เคยถ่ายโจ้เอ้ย
อืมเท่าจุนนาโอ้ใช่เลย กล้องเป็นยังเนาะเท่าจุนนาผู้สาวมาเผา
อืมจะแม่นน่ะ
อืม
เอาจะถึงละ
เขาจะถึงเจ้าเขาคอยคอยเขาเจ้าอย่างนั้นแหละเว่าแล้วว่ารุ่นหัวเข่าตะแคงตัวเองเนาะ ยังได้เลยวะ
คุณกับเขาไปขอแล้ว
อืม เขาถ้าว่าเขาว่านั่นเขาก็จะให้ไปเว่าไปเกียร์แล้วเนาะอืม
เออ
โอ้
พ่อแม่น่ะสองเราสาวลูกหลาน
หางาน
มาเนี่ยนี่เขาเจ้าว่าได้สวะ เนาะก็ลูกเป็นนั่นเนาะเว่าพื้น เว่าพื้นตัวเองเว่าพื้นพื้นเนาะ เพื่อเขาอัดไปซื้อตัวได้เมื่อนั้นเขาก็บรินานเขาก็ไปตัดต่อลงแม่ลงโหลด ลงยูทูบไปแล้วคนเอ้ยในเด็กลอกเช้าลอกมันเลยก็ เอาคลิปเราไปลงเฮ้ย แล้วเมื่อเวียงเลยเนาะ
เออ
เขาเจ้าเห็ดเวียงจะพูดเขาเจ้าก็เมื่อเลยเนาะ
แต่มา
อืม
ไม่คูป่ะ
อืม โอ้ยงัวก็ได้
งัวมันงงแล้วเทศมันได้สุบสับสุบสับอืม
อืม มันแล้วมันมาเห็นตอนมันเขียวแล้วมันสิอยาก
มีหมาใช่ไหม เออ
ตาบางไงเนี่ยขึ้นนี่เนาะ
อืม
เบิดหน้าพ่อหน้าเบิดถุงแล้วนี่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
โอ้ย ไม่เด้อไม่เด้อก็เพิ่มไม่เพิ่มมาเอาเรื่อง
มืออื่นมือฮื้อ ตานั่นก็จะแม่นบ่น่ะ
อืม สี่ชอบผูก ได้เช้านี่ชอบหนึ่ง
อืม
เอาอีกนี่ชอบให้อีชอบ
อืม เบิดหลายลิตรเป็นสอง
ไปเผลอไว้นี่นะจำไม่ได้มัด
อืมเพื่อไว้เนาะ มันเรือไว้ดีนะกลาง
อืมก็เลย
มันเรือกระเทือทงทางอื่นบ่พอกับมาเอา แบ่งกัน ว่าที่นี่แล้วเขาสิงามนะจู ร้อนมาหยอดน้ำได้ปีน้อยหนึ่งก็ดีกว่าบ่ได้มาด้วย
เออเนาะ
ง่ายเวลามา
เนี่ยไม่
โอ้ยง่วงก็ตื่นเห็นบ่ วิธีหยอดเข่าหยอดก้าโอ้ยโลโพดตัวนี้ อืม
เช้านี้จักไปจักมาพอนแดดตอนนี้บอกจะว่าอีลากไอ้เทไปนำแม่หวดคือหลายๆนี่
อืม เห็นที่อะไรมันจะเบิดไว้บ่
อืม บางทีคือโนเทว่าบางทีมันให้อย่ามือแล้ว
หืม
เดี๋ยวให้อย่าเผลอเถอะเนาะ
คืออะไร
น้องเออลูกชายก้อนนี่
เออ
เสลาบ่
ที่ใจลาเพิ่นไม่ได้ลงก้อนเนาะกาก็ได้อีเพกินแต่ให้อย่ามือ
อืม ลาน้อยผมมาเนาะลาน้อยนี่
อย่าน้อยอย่าน้ำเนี่ย
ลาน้อยเผาเพื่อน
ปี
เห็นหน้าเห็นหนวดตะมาผมโทษได้นี่
มาใกล้เลยนั่นนะฮะ
อืม เอายังมาให้วะน้ำมูหมูหวานบ่ เทียนให้อร่อยมันจะมาใกล้เลย เนื้อบ้านก็นั่งกุกงกกินกุกม่วงอ่ะมือสิมาเนาะ
บ่น้ำไผ่เลยเนาะ อยากมาแล้วเนี่ยนะ
อยากมา
เข้าน้ำก็ไม่กิน
มือสิมาน่ะ มือรอลงไปนะ นั่งในหกม่วงคอยเป็นนักแม่น้ำคลอง แล้ว
หมดอารมณ์
เหมือนอารมณ์เลย เอื้อนมา อันนะ
เช้ากับลา
มัดแขนให้ไม่ใหญ่ก็บ่มาได้เดียวนี่
บ่ตอบอีก มันบ่ตอบไผได้อเรื่องนั้นก็
อือ
อืม
ต่อไปอีกเอื้อนมามัดแขนไม่ใหญ่ก็เฉยอยู่
อืม
แล้วกล้วยไม้งอยังนอกบ่ะ นี่สิมา
ตอนมือมือทำอีเต็ใครอยู่นอกมือมือ
เออตอนเมื่อน่ะหาวหันข้างใน มือสิมาว่าเลย
แม่มีเยอะมือเปิดแม่มีเยอะมากเนาะ
เพิ่นจากมาเนี่ยแล้วเพิ่นเมื่อเพิ่นบ่ติด
นี่คือว่าเขาเล่
เออ
มันอยู่ทำอยู่มือ
พาเพิ่นไปเฮือนเฮือนปูดอนเนาะ คุณป้าแดงก็ว่าณกล้วยไม้ก็มาผู้เอาก็ได้ว่า
อืม
เพิ่นเปิดหมวกให้ซุมป้าเบิ่ง
เธอก็เออคือก็ไหมเธอก็คือก็ไหม
อืมเพิ่นได้ก็ว่าคือคือคุณป้าทางเฮือนลุงดอน เพิ่นก็สิอายนี่จักแหละ
อืม
ลาบูจะลืออยู่
อืม จ้าบอกกล้วยไม้เนาะว่า
เบิดเหอนี้ไม่ได้เผอได้ได้เฟซมันรัวแบบ
บ่บ่อยากเพิ่นบ่อยากให้ไผฮู้เด้
อีโตมันได้อะ
มันมันมันปิดรับเบิด
เออ
เอาแล้วกับมันลึกเออมันบล็อกก็ทิ้งเบิด
ได้ทะเบียนมันบล็อกมาแล้วนะ
เออบ่อยากให้ไผเห็นเนาะ
อืมแม่ก็ว่าโอ้
โอ้ว่ะ
โลกส่วนตัวสูง
ก็เอาดีกว่าแม่
ลูกส่วนตัวบ่อยากให้ไผฮู้เลย
เอาดีกว่าแม่นะ
อืม
เรียกเธอมาหาเธอ
เออ
แล้วเนี่ยจะเป็นแม่ก็
ก็เสร็จหาเลยเนาะ
โทรหาเออเช็ดหาเพนเลย
อืม
ก็เช็ดหากับอีลาค่ะเด็กมันว่าเลย
อืม
อ้าวพี่อีลาก็ไปมื้อหน้าท่อโตอยู่เฮือนเด้ค่ะแม่เขา
เออเสร็จแล้วโอ้ยเก็บเสื้อผ้านี่เด้อลืมกู้เสื้อผ้าฝนสิตกแล้วนั่นนี่
เออบางทีก็เนี่ยเนี่ยนะลืมมาเขา
เออ
ถ้ามันไม่มาเนี่ยก็ไม่ได้กินเนี่ยค่ะ
ใจ ใจตาเดียวขนาดเลย
จะบอกเรื่องอะไรอ่ะ
อืม
ตัวลืมมาแล้วนะ
เพื่อนคนใดคนไหน ที่ภาพบรรยากาศสำนีก่อนเด้อ
ไปเถอะ
คือฟ้าคือฝนในระเดดก็บ่มี
เออเจ้าไปหน้า
หอบหนึ่งเลย นี่ดิเพิ่นจะแบบนี้เป็นตาเป็นตาคือเขาดำหยอดหยอดเอาเนี่ย หยอดเป็นหลุมเป็นหลุมเนี่ย หยอดเขาใช้หลุมนี่นะหลายมีเติบ แล้วก็ถมกบไว้มัน ถือความร้อนความเย็นฝนตกก็ออกนอกออกงอก สิเบิดเป่าหนึ่งนะ เบิดเป่าหนึ่งแล้วเช้านี่นะ ฟ้าฝนกำลังสิมาพี่น้องเอ้ย โอ้ยข้อยกระตากเสื้อผ้าไว้เด้อนี่บ่ทันมาฮอดตี้เนาะ มันไผอยู่เฮือนวะ เสร็จบอกให้
ตรงไหนจะดู
จุนบ่วะ
บอกเขาเก็บแล้วแหละ
เฮ้ยก่อนเด้อ